สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้แอดจะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูสถิติผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางคือเด่นสองและรองแปดนะคะ งวดที่แล้วแนวทางที่แอดให้ไว้เด่นสองก็หลุดนะคะ เอฟ ซี ช่วงระยะหลังในส่วนของเลขเด่นค่อนข้างที่จะหลุดอยู่หลายงวดนะคะ แต่ว่าในส่วนของเลขรองก็ถือว่าโอเคยังเดินปกติอยู่นะคะ ยังไงแอดก็ต้องขออภัยในส่วนของเลขเด่นด้วยนะคะ แต่ว่า ในส่วนของเลขรองเมื่องวดวัน เอ่อ วันจันทร์ที่ผ่านมานะ อันนี้ก็เข้าสองตัวล่างของนอยพิเศษนะคะ เนื่องจากผลหวยออก เก้าแปด นะ และเลขรองแปดที่แอดให้เป็นแนวทางก็ยังเข้าสองตัวบนของนอยปกตินะคะ เพราะว่าผลหวยออก ศูนย์แปด นะคะ สรุปแล้วแนวทางของเลขรองแปดที่แอดให้ไว้ก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยนะคะ เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ใช้แนวทางในส่วนของเลขรองที่แอดให้ไว้เมื่องวดวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางไว้ที่เลข ศูนย์แปด นะคะ อันนี้ก็เข้าสองตัวบนของนอยปกตินะ เพราะว่าผลหวยออก ศูนย์แปด นะคะ ก็ถือว่าแนวทางที่แอดให้ก็เข้าไปตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ไว้เป็นแนวทางก็คือเลข เจ็ดหก นะ อันนี้ก็เข้าสองตัวบนของนอยเฉพาะกิจนะคะ เพราะว่าผลหวยออก หกเจ็ด นะ แม้ว่าเลขในส่วนของนอยเฉพาะกิจจะออก หกเจ็ดแต่ก็ถือว่าแนวทางที่แอดให้ก็ใกล้เคียงอยู่ แต่ว่าในส่วนของเลข เจ็ดหก ที่แอดให้ไว้ มันก็มาออกในส่วนของนอยปกติอีกนะคะ คือมาออกในส่วนของสองตัวล่างนะ อันนี้ก็ถือว่าเข้าตรงๆเลยนะคะ เอฟ ซี ในส่วนของเลข เจ็ดหก นะคะ แล้วก็ตัวเจาะตัวสุดท้ายที่แอดให้ไว้เป็นแนวทางก็คือเลข เก้าแปด นะคะ อันนี้ก็มาในส่วนของสองตัวล่างของนอยพิเศษ เพราะว่าผลหวยออก เก้าแปด นะคะ ซึ่งนอยนี้ก็เข้าตรงๆก็รับกันไปเต็มๆนะคะ เอฟ ซี สรุปแล้วตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าไปทั้งหมด สาม นอยนะคะ และเมื่องวดที่ผ่านมานะ ในส่วนของกลุ่มเลข สาม ตัวนะคะ แนวทางที่แอดให้ไว้ก็คือเลข เจ็ดหกเก้า นะ ก็เข้านอยเฉพาะกิจบนนะคะ เนื่องจากผลหวยออก เก้าหกเจ็ด นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้เข้าตรงๆนะคะ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ เอฟ ซี และสำหรับแนวทางที่แอดให้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง หรือว่าในส่วนของกลุ่มเลขเจาะ แล้วก็ตารางนำโชค เอฟ ซี สามารถนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ได้ตามแต่ที่ เอฟ ซี จะเห็นสมควรได้เลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะใครที่รับโชคไปแล้วก็ขอให้ได้รับโชคต่อเนื่องนะคะ ก็อย่างที่แอดบอกทุกคลิปนะคะว่าการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะว่าตัวเลขบางงวดก็เข้า บางงวดก็หลุดนะคะ ในงวดที่แล้วบางท่านก็ได้รับโชคกันไป แต่ถ้าเกิดท่านใดไม่ได้รับรางวัลอะไรกับเขานะก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะหวยฮานอยเปิดโอกาสให้เราได้ร่วมสนุกกันทุกวันค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดต้องการจะสนับสนุนช่องนะคะ ก็แค่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้นะคะ และอีกอย่างก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับช่องด้วยแหละนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังติดตามและให้กำลังใจแอดกันมาโดยตลอดนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ